อยากพูดเก่งต้องทำยังไง ปัญหาหลักของทุกๆคนที่กลัวการพูด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราถึงไม่กล้าพูด เนื่องจากว่าเรามีความกังวลในใจค่ะ ว่าถ้าพูดไปแล้วจะพูดถูกไหม กลัวคนอื่นจับผิด พูดไปแล้วจะมีคนฟังเราหรือเปล่า สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้ก็คือ เราต้องรู้ว่าจุดอ่อนของเรา เรากังวลเรื่องอะไร แล้วก็ค่อยๆเฟ้นหาจุดอ่อนนี้ให้เจอ จากนั้นค่ะ แก้ไขทีละจุด อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่เสียงเบา เราก็ต้องฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ voice หรือว่าการใช้เสียง ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่กลัวกล้อง เราก็จะตาเราก็จะซ้ายขวาซ้ายขวา ตาเราจะไม่โฟกัสที่กล้องใช่ไหมคะ เราก็ต้องฝึกเกี่ยวกับเรื่องของสายตา ส่วนวันนี้ใครที่ inner ไม่ค่อยดี เป็นคนที่แบบพูดแล้วแบบพลังห่อเหี่ยวนะคะ เราก็ต้องฝึกเรื่องของ inner เพราะการพูดคือทักษะที่ต้องเอาชนะด้วยการฝึกฝน ดิฉันโค้ชบุ๋มเบญจวรรณค่ะ